สวัสดีครับ พบกับ Channel Trader Slot วันนี้เรามาอยู่กันใน EP ที่ 101 แล้วก็เริ่มต้นวัน OTC นะเช้า เวลาตี 5ครับ ผมกดสวนในคู่แรกของ USD INR เป็นแนวแข็งแรงนะครับ มีโดจินำทางขึ้น มี PA หรือ Price Action ยืนยันด้วยกัน 2 ตัวนะ ผมกดซ้ำไปอีก 1 ออเดอร์นะครับ เพราะว่าได้ราคาไม่ดีเนาะราคาแรก เรามาลุ้นกันว่าจะกลับขึ้นไปไหวไหมนะ ความเสี่ยงเนี่ยก็อาจจะกราฟเนี่ยถูกทดสอบบ่อยนะครับ แนวรับที่ผมตีเส้นไว้ ลงมาไกลเลยนะครับ ไหวไหมอีกนิดเดียว ไม่ไหวนะครับ แพ้รวดเลย กินเรียบ ก็จบออเดอร์2ออเดอร์แรกไปนะ เซ็งเลยครับ เรามากันต่อที่ออเดอร์ถัดไปนะครับ USD CHF ก็รอแท่งนี้ปิดยืนยันอีกรอบนึงนะ แต่ก็น่าแปลกอยู่นะครับทำไมเขาไม่ลงมาตั้งแต่แท่งนี้นะ มีแท่งยืนยันสีแดงนะกราฟทะลุแนวรับลงมาแล้ว แล้วยืนยันเป็นแท่งสีเทาที่ทิ้งไส้ข้างบนที่สูงกว่านะ ผมรอออเดอร์ขึ้นไป reject นะ โอเคครับมีอาการ reject ขึ้นเขียวยาวๆแบบนี้ก็ทำใจแล้วครับนี้ เทรนเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ เราจะตามเทรนขาลงก็เสี่ยงนะครับ เพราะว่าแท่งก่อนหน้านี้ที่จริงเขาควรจะลงเป็นสีแดงนะ แต่ว่ากลับทำไส้นำร่องขึ้นไปที่สูงกว่า ดูซิว่าเขาจะลงมาไหวไหม เพราะว่าได้ราคาไม่ดีด้วย ไหวไหมครับ ไม่ไหวเนาะ จบออเดอร์ที่ 3 นะครับ ก็มองว่าวันนี้เช้านี้ก็ stop loss ไปเลยนะครับ แพ้รวดเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นช่วง4 ทุ่มนะครับที่ผม เปิดกราฟมาเช็คอีกรอบนึงนะก็ มีแนวที่กราฟพอจะเล่นได้นะครับ ออเดอร์ที่4ของเราก็ กดลงนะสวนเทรนที่แนวต้านสำคัญนะครับ แท่งก่อนหน้านี้ก็ test แนวต้านแล้วนะนิดเดียวนะครับ ทิ้งไส้นิดเดียวเนาะ ความเสี่ยงก็มีนะชุดแท่งเทียน 4-5 แท่งขึ้นมานี่เขียวทุกแท่งเลยนะครับ แต่ผมยังมั่นใจแนวต้านตรงนี้นะครับโดจิ2ตัวที่ช่วยดันกราฟลงเขาเคยเป็นแนวรับเก่านอนมองจากทางด้านซ้าย เป็นรูปแบบ Basic Rejection ที่สมบูรณ์นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มี PA ก็ตามทีนะครับ แต่เพราะว่าเป็นแนวสำคัญที่ จุดกลับตัวของกราฟนี่รุนแรงนะครับ ส่งกราฟลงได้ไกลเนาะ โอเคนะครับ ออเดอร์ถัดไปเนี่ยผม กดลงที่โดจิด้านซ้ายนะครับ เป็นโซนแนวต้านนะ แท่ง ยืนยันก่อนหน้าเนี่ยปิดเป็นโดจิเขียวนะ มีไส้นำร่องแรงขายลงไปข้างล่าง ผมมองว่าเป็นกรอบพักตัวและติดโซนแนวต้านนะครับ คาดหวังว่ากราฟจะลงเนาะ ไหวไหม ไม่ไหวนะครับ ก็แพ้ไปอีกเนาะ ออเดอร์ที่ 5นะครับแพ้ ตรงนี้เนาะเป็นโซนแนวต้าน ออเดอร์ที่6ของเรา เป็นแนวเดียวกับออเดอร์ที่4นะครับ เกิดแท่งสีแดงยืนยันก่อนหน้านะเป็นกลับมาเป็นแนวรับใหม่ ผมรอแท่งนี้ลงมารับแรงซื้อนะครับ โอเคมีอาการ reject เนาะ ผมกดขึ้นไปนะ จะเบิ้ลไม้ก็ไม่ทันแล้วนะครับหมดเวลาก่อน เรามาลุ้นกันว่าเขาจะ เชื่อแนวรับนี้ ยังไหวอยู่หรือเปล่านะครับยังกลับตัวขึ้นไปได้หรือเปล่านะ ถูกใช้งานบ่อยแล้วนะแนวนี้ ก็ยังได้อยู่นะครับ เป็นแนวเดิมเลย ออเดอร์ถัดไปนะครับเป็นการกดสวนที่แนวต้าน สำคัญอีกเช่นเคยนะครับ ด้านซ้ายเป็น doji นำทางลงแรงๆเลยนะครับ แต่ว่า แท่งเทียนก็ทะลุนะ ขึ้นไปยาวมาก ความเสี่ยงเนี่ยคือกราฟเขา กำลังปรับตัวเป็นขาขึ้นนะครับในเทรนระยะสั้น คู่ US ก็รอตามเทรนขาลงนะ หลุดแนวรับแล้วนะครับ กลับมาที่ออเดอร์เรานะใกล้จะจบแล้วเขาจะลงมาไหวหรือเปล่า เรากดได้ราคาไม่ดีด้วยนะ ก็หวุดหวิดนะครับแพ้ไปนะครับ ต่อไปเป็นคู่เงินของ NZD USD นะ แท่งยืนยันเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะลงมาปิดกลางน้ำกลางแนวที่ผมตีเส้นไว้นะแท่งก่อนหน้าเนี่ยแต่แท่งออเดอร์เขากระโดด gap นะครับเปิดบนแนวรับ แล้วลงมารับแรง ซื้อข้างล่างที่ แรงมากเลยนะครับได้ราคาดีนะ เคยเป็นแนวต้านเก่านะครับ โซนนี้แล้วกราฟกลับขึ้นไป แล้วลงมา test แนวรับตรงนี้นะครับมีเส้น grid ด้วย โซน หรือว่าเทรนของกราฟปัจจุบันวิ่งเป็น sideway นะทำให้แนวรับและแนวต้านก็แข็งแรงนะครับกราฟวิ่งสลับฟันปลาชัดเจนนะครับ ก็จบ สวยงามนะ ออเดอร์นี้ ชนะสลับแพ้กัน ดูเดือดมากเลยออเดอร์แพ้ก็ ตัดสินใจเร็วไปหน่อยนะครับ กดได้ราคาไม่ดีเลย ตอนนี้ก็วันที่8นี้ก็7ออเดอร์เข้าไปแล้วนะ GBP USD ติดแนวต้านนะครับ แต่ว่าแท่งก่อนหน้าเนี่ยผมไม่ได้กดนะ กดไม่ทันเนาะ แท่งนี้ก็เลยไม่กดลงแล้วนะครับ เสี่ยงแล้วนะ EU ตอนนี้ก็ พักตัวบนแนวรับแล้วขึ้นต่อนะครับ EG ก็น่ากดขึ้นนะ แนวใหม่เลยนะครับ เป็นโดจินำทางขึ้น มีการยืนยันแนว รับแล้วด้วยนะ แท่งก่อนหน้า แต่ว่าแท่งนี้ผมก็ไม่กล้ากดนะครับ สุดท้ายก็เข้า ขึ้นไปปิดเขียวได้นะ ผมมองว่าเทรนมันยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ภาพรวมภาพใหญ่GU น่าสนใจนะ มีแนวรับเก่าตรงนี้ด้วยนะ ยืนยันหลายครั้งแล้วนะครับ โดจินำทางขึ้นแล้ว ตอนนี้เขากลับขึ้นมาแนวเดิมนะ ผมตัดสินใจกดขึ้นนะ ได้ราคาไม่ดีเลยนะครับ ผมใช้แนวรับเก่านะ แต่ว่าที่ไม่รอแท่งนี้ยืนยันเนี่ย เพราะว่าเขา เคยเป็นแนวรับก่อนมาแล้วในอดีตนะครับ ก็มีความเสี่ยงพอสมควรเนาะ ผมมองว่า EMA 5 เนี่ยเขายัง เชิด ขึ้นอยู่นะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะชนะไหมนะ ตอนนี้แรงซื้อเข้ามาแล้วนะครับ ในช่วงสุดท้ายก็ โชคดีนะครับ สวยงามครับ แนวรับเก่าเนาะ แล้วแนวรับนี้ก็เคยถูกทำลายไปแล้ว แล้วสร้างเป็นแนวต้านใหม่ แล้วทะลุกลับขึ้นมาอีกนะครับ ผมก็เลยกดตามเทรนไปเลย เปิดดูประวัติตอนนี้ก็น่าจะพอแล้วนะ เหนื่อยแล้วนะครับ ตอนนี้มาข้ามมาวันที่9เนี่ยเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะ เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาต่อกันอีก วันนี้ก็เดือดเดือดเลยนะครับ เทรดเยอะมาก โอเวอร์เทรดไปเยอะมากเลย แต่ว่าผมก็เว้นไป2ช่วงเนาะ คือเช้าแล้วก็ค่ำเลย ก็มีเวลาพักแล้วก็ดูกราฟ สังเกตกราฟเนาะว่าเขาแบบ พอเล่นกับเทคนิคเรา เราก็ มาเทรดอีกรอบนึงนะ ต่อไปก็เป็นช่วงตี 5นะครับ ก็มาเทสอีกรอบนึงก็ กดขึ้นเนาะเป็นแนวรับแข็งแรงนะครับ ความเสี่ยงเนี่ยกราฟเนี่ยขึ้นไปได้นิดเดียวเนาะแล้วกลับตัวลงมาเลยนะครับ อาจจะไปชนแนวต้านที่อยู่ใกล้ๆนะ ดูซิว่าแท่งออเดอร์เนี่ยจะกลับขึ้นไปไหวไหม ลงมาขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะ ไหวหรือเปล่านะครับเทรนใหญ่เป็นขาลงด้วยก็ทำใจเลยครับ ลงยาวอย่างนี้ ด้านซ้ายเนี่ยผมมองว่าแนวรับ ยังแข็งแรงอยู่เพราะว่ามี price action เขียวกลืนกินนะครับกับตัว2รอบเนาะ เปิดมาก็โดนเลยนะครับ ออเดอร์ที่2นะครับของวันที่9 OTC นะช่วงตี 5:20ผมกดลงที่แนวต้านนะครับ เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ แท่งก่อนหน้าเนี่ยปิดเป็นโดจิสีเขียวชิดแนวต้านเลย พอปิดก็ปิดแก็บพอดีนะ เรามาลุ้นกันว่าเขาจะ ลงมาปิดต่ำกว่าที่ผมกดเข้าได้หรือเปล่านะ เรามาดูด้านซ้ายดีกว่าเนาะแนวด้านซ้ายก็ชัดเจนนะครับ เป็นยอดที่ ชนแนวรับเก่านะ สร้างเป็นแนวต้านใหม่แล้วลงไปยาวๆหลายชั่วโมงเลยนะครับ จบออเดอร์ที่2นะครับ เป็นต่อไปเป็นออเดอร์ที่3นะ ออเดอร์ที่3เนี่ยเป็นแนวรับ ในอดีตที่ก่อนหน้าเนี่ยหลายชั่วโมงเลยนะ แท่งนี้ ลงมา test แนวรับแล้วเกิดแรงซื้อเข้าเยอะมากเลยนะครับ ดันตัว เนื้อเทียนขึ้นไปสูง สูงแบบนี้จะให้ผมเข้าออเดอร์นี้ก็ไม่กล้านะครับ เพราะว่ายังปิดแท่งห่างแนวรับอยู่ ใกล้ๆกันก็มีแนวต้านนะครับ อาจจะรอให้แท่งปัจจุบันเขาลงมาปิดแก็บ ใกล้ๆแนวรับ หรือให้ชิดแนวรับมากที่สุดนะ ตอนนี้ก็ แท่งปัจจุบันเนาะ ลงมาเทสแนวรับแล้ว ปิด ชิดแนวรับพอดีเลย ตอนนี้ผมรอให้แท่งออเดอร์เขาลงมารับแรงซื้อเนาะ ผมจะกดขึ้นนะครับ มีการ reject เล็กน้อยเนาะ ก็หวังว่าเขาจะกลับตัวขึ้นไปได้นะครับ ความเสี่ยงก็คือมีแนวต้านใกล้ๆกันเลยนะ ใกล้มากนะครับ และเส้น EMA 5 เนี่ยยังกดหัวลงอยู่นะ สัญญาณแบบนี้ เหมือนมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ ก็ เรียบร้อยเนาะโดน2วิสุดท้ายนะ กลับลงมาปิดแดงนะ เรามาต่อกันที่ออเดอร์สุดท้ายนะครับ คู่เงิน USD ZAR ก็ แท่งปัจจุบันตอนนี้หลุดแนวต้านมาแล้วนะครับ แนวต้านนี้ เป็นแนวต้านเก่าด้านซ้ายนะครับ แล้วก็กราฟขึ้นมา ทะลุพักตัวอยู่สั้นๆแล้วลงมา แนวรับโดจินำทางขึ้นด้านซ้ายนะครับ แท่งก่อนหน้าก็ยืนยันแนวรับเรียบร้อยแล้วก็ ลงมารับแรงนะแท่งออเดอร์ reject แล้วขึ้นไปนะครับ ตามรูปแบบ basic เลยนะ ความเสี่ยงก็จะเป็นแนวต้าน ที่ผมพูดไว้เมื่อกี้นะ ว่าอาจจะ โดนทุบกลับลงมาได้เพราะว่าอยู่ใกล้กัน ตอนนี้เขาก็สู้กันเต็มที่เลยนะครับ ในออเดอร์สุดท้าย ก็เฉียดฉิวเนาะ ออเดอร์ที่ 5 ของเราก็จบงานนะครับ สวยงามนะครับ ตอนแรกผมกะจะกดเข้านะ แต่ว่าอยู่ดีเขาลงมารับแรงซื้อแบบไกลมากแล้วก็แรง หลังจากนั้นก็ดีดตัวขึ้นไปก็ไม่เป็นไรฮะ ไม่กล้ากดก็ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ